เจริญพรทุกๆคนนะ มาปฏิบัติไป ด้วยกันนะ รักษาใจ ให้กลางๆสบายๆ มีสติ รู้อยู่กับ ลมหายใจ รู้ความรู้สึกของร่างกาย ความมีอยู่ ของร่างกายนี้ จะมีอยู่ตลอด การปฏิบัติ รู้เท่าที่รู้ได้ รู้เท่าที่กำลังของสติของเราจะ ระลึกได้ นะแล้วเราก็จะรู้อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ นะขอให้จิตของเรามันอยู่ที่นี่ อยู่กับร่างกายนี้ อยู่กับลมหายใจไป นะไม่มีความเครียดใดๆในการปฏิบัติ สมดุลของจิต นะคือสภาวะที่ จิตเขาสามารถทรงตัวอยู่ได้ โดยที่ไม่ถูกบีบบังคับอะไร นะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ หงุดหงิดรำคาญกับจิตที่ยังคิด ออกไปภายนอก นะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดา นะเราจะไม่หงุดหงิดกับเรื่องธรรมดา นะเหมือนกันกับว่า ฝนตกฟ้าร้อง เราก็ไม่หงุดหงิดกับมัน เด็กๆเล่นในบ้านเสียงดังเจี๊ยวจ้าว เราก็ไม่หงุดหงิดกับเด็กๆนะเพราะว่าเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้น นะเขามีธรรมชาติ ที่สดใสร่าเริงสนุกสนาน ก็เข้าใจนะเข้าใจว่าเขาเขาเป็นอย่างนั้นเป็นธรรมชาติของเขา จิตของพวกเราก็เหมือนกัน เขามีธรรมชาติ คิดนึกปรุงแต่ง เราจะไปฝืนธรรมชาติไม่ได้หรอก นะ เขาก็คิดของเขานั่นแหละ เขาก็ทำงานตาม การ สั่งสมมาแบบนั้น นะ ทีนี้การปฏิบัติ คือการมา เข้าใจเขา อยู่เหนือขึ้นมากว่าการที่จะไปอยู่กับเขา ไปจมอยู่กับ นะ ไปจมอยู่กับ การถูก อารมณ์ ความรู้สึก ขัดเคือง นะ มันครอบงำ เราต้องอยู่เหนือขึ้นมานะ ถอนตัวเองออกมาจากอารมณ์ที่จะมาครอบงำจิตใจ ดู เหมือนเราอยู่ข้างนอก มองดูร่างกาย และจิตใจทำงาน นะใหม่ๆ หรือฝึกมา กำลังมันยังไม่ถึง มันก็จะไม่เห็นตรงนี้ชัด นะ แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไป ใจเย็นๆ นะ ดูลมหายใจไปนี่แหละ ลมหายใจที่เข้าและออกตามธรรมชาติ แล้วมันก็ออกไปคิด คิดแล้วก็รู้ทัน รู้ทันก็เข้าใจ อ๋อ จิตคิด แล้วทำให้เราเผลอ ก็กลับมานะ กลับมาเริ่มต้นใหม่ ทุกครั้งเลยก็ กลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยความเข้าใจ นะ เข้าใจว่าจิตมันเป็นของมันอย่างนั้นแหละ หน้าที่ของเราก็แค่ พาเขากลับมานะ มันจะมีจุดหนึ่ง นะ มันจะมีอยู่ สภาวะที่จิตมัน ค่อยๆรวมตัวเข้ามามากขึ้นมากขึ้น นะ สูญเสีย สูญเสียกำลังจากการออกไปคิดน้อยลงน้อยลง มันก็จะมีกำลังของตัวเองที่มากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับลำดับ นะ ต้องใจเย็นอดทนให้มากพอ ทำสม่ำเสมอต่อเนื่องไป นะ สนุกกับการอยู่กับตรงนี้ อยู่กับการรู้ทันจิตตนเองไปเรื่อยๆ เอาชนะความรู้สึกคาดหวัง ความรู้สึก อยากให้เป็นไปดังใจเรา นะ มันจะยากตรงนี้แหละ ปฏิบัติมันก็อยากได้ผลปฏิบัติเร็วๆ อยากให้มันพัฒนาเร็วๆ นะ ตัวนี้ก็เป็นกิเลส นะที่แทรกขึ้นมาเป็นระยะระยะ นะก็ต้องรู้ทันมัน นะก็ เป็นเรื่องปกติเหมือนกันนะที่กิเลสมันจะคอยทำงานหลอกเรา วันนี้อยากให้เป็นอย่างนั้น อยากให้สงบแบบนี้ นะแล้วก็อย่าไปเชื่อมัน นะหน้าที่ของเรามีเพียงแต่ อยู่กับลมไปเรื่อยๆ สบายๆ สนุกๆ นะไม่มีอะไร ที่ นะมันจะสนุกไปกว่าการนั่งดูลมหายใจอีกแล้วเนี่ย นะมันต้องหลอกจิตมันแบบนั้นแหละ นะและความสนุกมันจะค่อยๆมีมากขึ้นจริงๆนะถ้าเรา ถ้าเราสังเกตจิตตนเองให้ดี ก็ดูไปเรื่อยๆนะ มันก็จะค่อยๆมี มีอะไรให้เราเรียนรู้ไปจากการดูลมนี่แหละ นะอดทนนะอดทนดูไปเรื่อยๆนะ เก็บแต้มเก็บคะแนนไป ทุกวันทุกวัน นะก็ ทำไปด้วยกันเรื่อยๆนะนะเจริญพร